หกสิบเก้า บาทมึงได้อะไรมาดู Yettel เอฟ แปด เครื่องละหมื่นสองหมื่นสามหาซื้อที่ไหนได้คะราคา ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย หาซื้อที่ไหนไม่ได้หรอกค่ะ มีแค่ที่นี่ที่เดียวนี่แหละค่ะ กดสั่งในตะกร้าบอกแล้วถ้าไม่รับเนี่ยไม่ต้องสั่ง
ในคลิปนี้ครับรายการโกงมั้ยครับของเราก็จะมาดูว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่มือถือจะราคา หกสิบเก้า บาท
อืม
อาจจะเป็นโปรโมชั่นของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่มันก็ทำให้เราอยากไปสั่งเขาต่อนะ
โดยเฉพาะเขาย้ำนะว่าสั่งในตะกร้านี่ได้โทรศัพท์ทุกคน
เจ็ดสิบเก้าบาท
อ่า
โทรศัพท์เครื่องสองพันทุกกล่อง
งั้นเราไปดูเลยว่ามันมีจริงไหมในราคาอย่างนี้เนาะเขาบอกว่าเขาจะขายในไลฟ์ใช่ไหมผมก็เลยทำการเข้าไปดูไลฟ์กันเลยดีกว่า ซึ่งผมก็ทำการไปดูไลฟ์มาแล้ว
อ่าเพิ่มเสียง
เอ้าแต่ว่าไม่ใช่คนที่อยู่ในคลิปนะ
ถ่ายคาเฟ่
ใช่
รอบเนี้ยใครจะรับใครจองใครอยากได้
ช่องเดียวกันแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่หน้าคนเดียวกัน
ถ้าอยาก
แต่ต้องบอกว่าเราไม่ได้มากล่าวหาเขานะว่าเขาโกงหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม
คือคิดว่าเขาน่าจะขายของจริงแหละแต่มาดูเรื่องของราคาหรือโปรโมชั่นที่บอกคนดูว่าแบบมีโทรศัพท์หกสิบเก้าแล้วเก้าเก้าอะไรเงี้ย
อืม
เรามาดูว่ามีจริงไหมนะครับ
ถ่ายรูปฮะเก็บไปทางได้ค่ะคุณพลอยคนสวย
คือถ้าเปรียบเทียบเป็นเราเนี่ยเราก็เข้ามาดูเพราะอะไร เพราะเราเห็นว่าเขามีคลิป
อืมแล้ว
ในการที่แบบมีของตีกลับโทรศัพท์ราคาแค่นี้ทำไมไม่ตีทำไมไม่เอา
อืมอืม เออใช่
ทำไมตีกลับอะไรเงี้ยทำให้เราเริ่มคิดว่าเขามีของราคาถูกขายละ
อืม
หรือหรือคนอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าแต่อยากพิสูจน์เฉยว่ามีจริงไหมแล้วก็มาดูไลฟ์เหมือนเรา
อ่า นี่เห็นไหมมีมีคนบอกว่าโทรศัพท์สิบเอ็ดบาทละครับอยู่ไหนอะไรเงี้ยคนก็เริ่มตามหาแล้ว
อืม
คนดูห้าร้อย
อืม
อุ้ย
คน
ลีลาอยู่เนาะ
คอมเมนต์
ลีลาลีลา
ถ้าคนดูห้าร้อยคนหนูจัดรุ่นนี้ให้เลยสวยๆหนูจัดรุ่นนี้ให้เลยสวยๆเดี๋ยวชาร์จแบตไว้รอ
อยากได้แต่ฉันไม่ยังไม่พอเนี่ยมีคนเมนละ เดี๋ยวใช้แบตร้อนแล้ว
แต่วันนี้
อยากได้ให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะไอโฟนสิบสี่อยู่ข้างหลัง
อืม อืม
บอกว่า
น้อยบอกงบน้อยมาหนูมีให้ไม่เยอะมีให้ไม่มากรอบเนี้ยรอบเนี้ย
ยังไม่มาเลย
เฮ้ยแล้วคุณพิมพ์งบน้อยไปเลยเหรอ
ทิ้งไปเลย
วันนี้หนูจัดให้เลย
คือเขาบอกว่าใครงบน้อยพิมพ์งบน้อยไป
ดูมากี่นาทีละ
สองนี้ก่อน
ยังไม่ขายของเลยอะ
อืม
อืม
หนูของงบน้อยๆใช้มือหนึ่งกับเขาสักครั้งให้เป็นบุญ
ผมก็ไม่น้อย
โอ้เป็นมือหนึ่งด้วย
ใครงบน้อยบอกงบน้อยมา
อืม
ใครงบน้อยบอกงบ
อันนี้ผมพิมพ์พิมพ์เริ่มที่สองแล้วนะ
นี่ ผมว่าการที่เขาให้เราพิมพ์เนี่ยมันช่วยดัน engage ป่ะ
อ่าใช่ใช่มันจะขึ้นพิมพ์อีกแล้วนะ
งบน้อย
ผมก็เลยพิมพ์อย่างนี้เลยงบน้อยงบน้อย
งบน้อยจัดเลย
เยสเทล เอฟ แปด นะ กับรุ่นนี้ ใส่สีขาวมา
ใส่สีขาวก็ได้
ถ้ารุ่นนี้ใส่สีขาวนะและถ้ารุ่นนี้ใส่สีทอง
สีขาวผมเลือกสีขาวเลย
สีขาวเลยชอบเลย
ใส่สีขาวรุ่นนี้ใส่สีทอง
อ่ะสีทอง
อยากให้เปิดรุ่นไหนใส่ขึ้นมา
อ่า
อยากให้เปิดรุ่นไหนใส่ขึ้นมา
คืออะไรอ่ะ
แล้วพิมพ์พิมพ์พิมพ์เยอะด้วย
คือตอนนี้ผมเริ่มรำคาญแล้วไงก็พิมพ์ไปแล้วอ่ะจะอะไรนะก็เลยพิมพ์ไปหลายๆรอบเลยอ่ะแล้วเขาก็พูดไปเรื่อยๆนะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอธิบายสรรพคุณ
ยังมีสีอีก
เหมือนกันเพราะว่าน้องเขาแยกเลนแบบชัดเจนมีเลนลอยเลนพาโนรามาถ่ายภาพบุคคล
อืม อืม
และโหมด ที วี Night ถ่าย
อ่ะผมก็ไม่ไหวแล้ว คือดูมาประมาณเนี่ยตอนเนี้ย
หกนาทีกว่าแล้วผมก็เลยพิมพ์ไปเลยว่า
ลีลาจังเลยครับ
คือตอนนี้อยากรู้ราคาแล้ว คนหลายๆคนอะเริ่มถามเลยเห็นไหมกี่บาทก็ยัง
ยัง
ยังยังมาสีทองสีทอง
มันไม่ใช่การขายของ
การดึงเอา engagement อย่างเดียวเลยอะ
เป็นสีขาวนะคะ
ก็พยายามดึงคนเข้าไปดูไลฟ์ตอนแรกนะครับไลฟ์คนดูสามร้อยกว่าตอนนี้ห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้ว
ตัวเนี้ยจะสีขาวค่ะ จองสีมาเลยนะ
ยัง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 อยู่ที่สีขาวกับสีทองเลย
เฮ้ยแต่ต้องบอกทุกคนนะว่าเราในคลิปนี้ที่เรามาเปิดดูเขาเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่าเขาโกงนะให้ทุกคนดูเป็นวิจารณญาณในการแบบเทคนิคการขายแล้วบางทีของบางอย่างอาจจะแบบก็ราคานั้นมันก็ไม่ได้ถูกมากหรอกแต่ว่าวิธีการขายทำให้คนตื่นเต้นและคนรีบซื้อทำเหมือนราคาถูกอ่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวดูนะผมก็ดูไปเรื่อย
แม่สี
คุณก็คออดทนสูงไปกันนะ เป็นคนมีความอดทนสูงนะ
ๆดู
แล้วมันมีหลายสี แล้วมันมีหลายสีไม่ประเด็นและไอ้สีขาวกับสีทองตอนแรกคืออะไร
ระบบ fast charge
เมื่อไหร่
แบตเตอรี่ในตัว ห้าพันหกร้อย
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
ผมก็เลยพิมพ์มาเลยว่าเมื่อไหร่
สามารถถ่ายภาพใต้น้ำได้ด้วย
ไปนะ
มีระบบกันน้ำไล่น้ำออกและมีระบบนะคะกันน้ำอัตโนมัตินะคะลูก
ดำรู้ยังว่าทำไมเขาเสียงแหบ
ดูแล้ว เขาบอกว่าเขาปักตะกร้าแล้วแต่ยังไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะ
อืม เนี่ยพี่
คนก็เริ่มถามแล้วกี่บาทกี่บาทพร้อมพร้อม
รอบเมื่อกี้ใส่ตะกร้าไปสามร้อยเครื่องหมดไปสอง
หมดไปแล้วเหรอ <laughs> หมดไปแล้วหมดไปสองร้อย
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยหมดเร็วมากเลยอะ
รอบนี้แม่กดให้ทันนะ
คือไม่ต้องกลัวกดไม่ทัน
อืม
คือพร้อมกันหมดแล้วตอนนี้ในเมนต์อะ
ว้าว
พร้อมพร้อมหมดแล้ว
กล้องสวยมาก
กล้องสวยมากด้วย
ถ้าไม่กระตุกไม่สะดุดไม่ค้างนะคะมีหมดอ่ามีหมดนะคะจะ
<laughs> อันนี้คือทำพร้อมกดแล้วเหมือนกัน
ผมพิมพ์มาแล้วมา
คือความพร้อมอ่ะ
มามาพร้อมพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อันนี้คือพร้อมแล้วฮะ
คือตั้งแต่เราดูไลฟ์มาประมาณเกือบสิบนาทีอะยังไม่รู้เลยราคาอะไรตอนนี้
ยังไม่รู้นะแต่อันนี้คือเราเข้าไลฟ์มาเพราะว่าเขาบอกว่าของตีกลับหกสิบเก้าบาท
ใช่ใช่ผมก็นึกว่าแบบอุ้ยมาหกสิบเก้าเก้าเก้าอะไรแล้วเก้าเก้า
มาแน่
คือถ้าราคานั้นผมกดแน่นอน
เดี๋ยวมีของสมนาคุณให้อีกค่ะ
อ่ามีของบรรดาคุณอีก
ยังยังยัง
ระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม
นะ
ใครใครถาม ตอนนี้คนรออยู่หกร้อยกว่าคนนะ
หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดสาขาทั่วประเทศ
อายะ
ซี พี ยู ทอทอ Limited Video
อ่ะยัง
คนพร้อมสั่งซื้อน้อยมาก
โอ้คนพร้อมน้อย
คือเอาง่ายผมพร้อมจะไม่พร้อมยังไงพิมพ์พร้อม พร้อม
คุณหัวเราะอะไรวะ
ทุกคนก็พิมพ์พร้อมพร้อมหมดแล้ว
หมื่นเจ็ดพันเก้า
เนี่ยมีคนพิมพ์บอกว่าเอาเก้าเก้านะ
เข้ามาคลิปเดียวกันกับเราอะ
เออผมว่าทุกคนก็รอราคาแบบเก้าเก้าอะไรเงี้ยแล้วเก้าเก้าอะไรเงี้ยอ่ะใครรู้ว่ารุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมาได้นะเดี๋ยวเรามาดูว่าราคาในหน้าหน้าอะไรเท่าไหร่
พร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมยัง
ขายหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยบาท
เอามือหนึ่งขายหนึ่งหมื่นแปด
หนูลดให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาททุกคนดู step นี้นะ
อืม
คือปากเขาพูดว่า
อืม
เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าในตะกร้ามันขึ้นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบคนก็ตกใจอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราดูราคาในใน Google นะครับผม ใน Line Shop นะก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะ Itel เอฟ แปด Lina Plus อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะ
รุ่นเดียวกันแน่เลย
อ่ารุ่นเดียวกันนะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สองพันสองร้อย อะไรเงี้ย
เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทราคานี้จ่ายจบที่หน้าบ้าน
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
บางคนยังไม่ได้ทัน
ลูกค้าบอกขึ้นมา
ไม่ทันได้ search หาข้อมูลก่อนใช่ไหม
อืม อ่า
ก็คือตัดสินใจซื้อเลยจากที่เขา
เออเพราะว่าเห็นเห็นตะกร้ามันขึ้น
บอก
ไม่คือตอนแรกเขาบอกราคาเต็มหมื่นแปด
ราคาถูก เหลือ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
อืม
แล้วอยู่ๆตะกร้ามันขึ้นมานี่ครับ
จ่ายจบที่หน้าบ้าน
ตะกร้ามันขึ้นมาพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
ลิลลี่เลิกล้อกัน
แล้วดู step เขานะ
ยืนยันได้เลยพี่ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทราคานี้จ่ายจบที่หน้าบ้าน เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
ลูกค้าบอกขึ้นมันเก้า
เฮ้ย
แอดมินเก็บตะกร้าก่อนได้ไหม
เฮ้ย
ลูกค้าขึ้นมันเก้าจริงเหรอ
เฮ้ย
ถ้าจริงพิมพ์จริงขึ้นมาค่ะ
ถ้าพิมพ์จริงพิมพ์นี่แหละ <laughs> พิมพ์จริงแหละ
ถ้าขึ้นมันเก้าจริงพิมพ์จริงขึ้นมาให้หนูหน่อย
เหมือนแบบ step เขาทำเป็นตกใจว่าใส่ราคาผิดอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่ราคาผิด
แต่จริงๆราคามันก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท
ขึ้นพันเก้าจริงเหรอ มีแค่ยี่สิบหกเครื่องเองนะแอดมิน ให้ลูกค้าเลยไหม
ให้ลูกค้าได้ไหมมีถามได้ไหม
ให้พันเก้าเลยนะ ลดกี่เปอร์เซ็นต์จาก TikTok ดูให้หน่อยดิ ให้สองพันห้าหรอ อ่ะแล้วมันขึ้นพันเก้า เอางี้ ถ้าใครกดทันพันเก้าเอาราคา
อ่ะผม
โอเค
ไม่ได้อัดต่อละ
สำหรับดำอะรู้สึกไง
ด้วยความที่ทำรายการโกงมั้ยครับไปเยอะไงก็รู้
อืม
step อยู่ว่ามันคือการเล่นกับจิตใจคนอ่ะให้รู้สึกว่าต้องรีบซื้อตอนนี้ละ
อืม
เพราะมันถูกมากของก็ดีอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องบอกว่าโทรศัพท์ในยุคนี้
อืม
ราคา สองพัน กว่าบาทเนี่ยก็สามารถทำแบบนี้ได้หมดเหมือนกันหมดแหละเนาะทุกคนก็รู้นะ
อืม
ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ก็โทรศัพท์ราคาประมาณนี้ทำได้หมดอยู่แล้ว
รู้
คือต้องนึกถึงแบบว่าคนที่ดูไลฟ์ประมาณเนี้ยจะเป็นคนที่อายุเยอะหน่อย
อยากจะซื้อไปให้หลานอะไรเงี้ยเออพอดีเลย
เออ พอเห็นคำพูดอะไรที่มันดูดูราคาถูกดูคุ้มค่าหน่อยก็ซื้อเลย
อุ้ย จากหมื่นแปดเออเออเออจัดไป
ซื้อซื้ออะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆเนี่ยทั้งหมดนี้นะถ้าเรามีเวลาไปซื้อข้อมูลนะ เราก็สามารถซื้อในราคานี้ได้ในร้านอื่นเหมือนกันแหละ ก็ประมาณ สองพัน นั่นแหละ ราคาโทรศัพท์นี้นะครับ
อยากจะซื้ออะไรเนี่ยลองไปหาข้อมูลจากหลายๆแหล่งดูก่อนอย่าเห็นแก่ของถูกอะเอาง่ายๆเออ
ในไลฟ์ที่เราดูเนี่ยก็ไม่เจอนะราคาหลักสิบ แต่เราก็ไม่ได้ว่าเขาโกงนะ ผมว่าเขาส่งของจริงแหละ
ฝากเพื่อนๆเนี่ยแชร์คลิปนี้ออกไปฮะถึงพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่รู้นะครับผมกลไกการตลาด
อ่ะโอเคครับสำหรับเสื้อพวกเราไปซื้อได้ใน Shopter
โกงเท่ากับฆ่าคนครับทุกคนคอลเลกชันใหม่เลยมีคอลเลกชันเดียวเวอร์ชันแรก
แก้วน้ำยังไม่ขาย
และแก้วน้ำนี้ยังไม่ขาด
อาจจะสุ่มแจกคนที่สั่งซื้อเสื้อของเรานะครับ
ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ